รู้ไหมว่าขั้นตอนที่ทรงพลังที่สุดในการ manifest ผลลัพธ์ความรักของคุณนั่นก็คือการที่คุณจะต้องรู้สึกดีกับตัวเองค่ะ แน่นอนมันเป็นพลังที่จะทำให้คุณนั้นดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวคุณ มากกว่าการที่คุณจะวิ่งไปไล่ล่าความรัก ถ้าคุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณรู้สึกมีความสุข คุณกำลังสร้างพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวคุณนั่นเองค่ะได้ความรักที่ดีก็ต้องชัดเจนกับตัวเองนะคะ เดินตามสิ่งที่ต้องการโดยที่ไม่แคร์ว่าใครจะคิดยังไงกับคุณ พัฒนาตัวเองรักตัวเองให้มาก และคิดแต่สิ่งที่เป็นบวกก็จะช่วยให้คุณนั้นสร้างกฎแรงดึงดูดในความรักได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สามก็คือการไม่ยึดติดกับคนคนเดียวเท่านั้นนะคะ บางคนเนี่ยอยากได้ความรักที่ดีแต่รู้สึกว่าเอ้ยฉันชอบคนเนี้ยแล้วก็ไปยึดติดว่าจะต้องเป็นคนนี้เท่านั้นที่เป็นความรักของฉัน ซึ่งจริงๆแล้วการใช้กฎแรงดูดมันคือการใช้เรื่องของจิตวิญญาณ ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของกฎแรงดูดคุณจะรู้ว่าเวลาที่คุณจะดึงดูดผลลัพธ์ความรักมันจะเป็นเรื่องของการใช้จิตวิญญาณในการดึงดูดนะคะ หรือว่าใช้พลังงาน inner being ของเราเนี่ยไปดึงดูด inner being อีกคนหนึ่งเข้ามานะ ซึ่งจะเป็นใครก็ได้เหมือนกับคล้ายๆโทรศัพท์ที่จะใส่ซิมไหนก็ได้นั่นเองค่ะอีกหนึ่งสัญญาณที่ต้องรู้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมั่นใจในคุณค่าของตัวคุณว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีนั่นแหละ สิ่งที่ดีก็จะวิ่งเข้าหาคุณ อันนี้ออกแนวแบบว่ารู้สึกแบบหลงไหลในตัวเองมาก <laughs> สักนิดนึงนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราดูมีเสน่ห์ใครๆก็วิ่งเข้าหาเราหรือว่ามีคนที่แบบสนใจในตัวเรามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบางทีเนี่ยครูสอนลูกศิษย์ไปแล้วคือเขาก็จะแบบมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเยอะๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์มากจนมีช้อยมาให้เลือกเยอะนั่นแหละ กำลังมาแหละ <laughs> ความรัก อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อคุณปล่อยให้ความรู้สึกในอดีตนั้นนะมันผ่านไปหรือแม้กระทั่งความกังวลในอนาคตเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรแล้ว คุณอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขกับปัจจุบัน แล้วก็พอใจกับตัวเองมากๆเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะทำให้คุณได้เจอรักแท้แน่นอนค่ะ อีกเรื่องเนี่ยต้องพูดเลยว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นสัญญาณของจักรวาลนะอย่างเช่นเห็นคู่รักที่รักกันเห็นเลขที่มันเป็นเลขตองเลขซ้ำเลขซ้ำๆกันสี่เช่นดูนาฬิกาก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสัญญาณจากจักรวาลว่าสิ่งที่คุณกำลังจะ manifest เนี่ยมันได้ manifest ขึ้นแล้วค่ะและนี่คือเจ็ดข้อของสัญญาณจักรวาลที่จะทำให้คุณรู้ว่าเนื้อคู่ความรักกำลังมาค่ะ